โดเนทค่าขนมให้หนูที่ คิว อาร์ โค้ดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตคึกคักครับอยู่บวกที่ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ครับอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่ห้าจุดหกศูนย์ เหตุผลเพราะว่าหนุนจากการโหวตนายกเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ผลข่าวที่โหวตเป็นยังไงบ้างครับได้รับการรับรองกี่เสียง
มีเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง
อืม
ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง แล้วก็ไม่ประสงค์ออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียงค่ะ
ครับมีมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาทครับแรงซื้อจากกลุ่มค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์พลังงานอสังหาการเงินมาแทบทุกกลุ่มครับไม่มีกลุ่มให้ขายออกเลยนะครับแล้วก็มี
อืมใช่ค่ะ
ต่างชาติซื้อเข้าห้าร้อย
เก้า ล้านบาท
ครับ
กองทุนซื้อเข้า สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทสุดท้ายเป็นรายย่อยขายออก
ครับ
สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับแนวรับของเซ็ตก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวขอซูมกันนี้ นะครับหนึ่งห้าสองศูนย์นะครับยกตัวขึ้นมานะครับยกตัวขึ้นมาหนึ่งห้าสองศูนย์แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกหนึ่งห้าห้าหกครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นหนึ่งห้าแปดสองนะครับสำหรับ
อืมค่ะ
เซตนะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
บี ดับเบิลยู จี
บี ดับเบิลยู จี ราคา หกสิบเจ็ด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
ขึ้นแท่ง นะครับ
บิ๊กไว้ไหมอันนี้
Big White ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปรอลุ้น break Time Frame Day นะครับไปรอลุ้นเบรกหกสิบแปดปัจจุบันหกสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เบรกหกสิบแปดแล้วก็ รอลุ้นเบรกต่อไปจะเป็นหกสิบห้าสตางค์ไอ้เจ็ดสิบห้าสตางค์ขอไปครับแล้วก็จุดต่ำสุดของเขาจะเป็นห้าสิบแปดสตางค์นะครับ
เจ็ดสิบห้า ค่ะ
สำหรับ Time Frame Day นะครับ บี ดับเบิลยู จี แต่พอไปดูงบเขาแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นะครับ สิบห้านาที Time Frame สิบห้านาทีมี volume เข้าท้ายตลาดนะครับทำให้ ตัว บี ดับเบิลยู จี ยกขึ้นมานะครับเริ่ม up ตั้งแต่เวลา
Open to ไหม
Open to ตลาด Open to นะครับขึ้นไปเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูว่ามี volume เข้าเท่าไหร่ทำไมเขาถึงยกตัวช่วงสิบห้านาทีเนาะ
ค่ะ บี ดับเบิลยู จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการบริหารและจัดการสิ่งปฏิกูล
อืม
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ บี ดับเบิลยู จี มี volume เข้าสิบหกล้านซื้อเข้านะครับขายออก แปดจุดสาม ล้านแล้วก็มี เอ ที ซี สาม ล้านนะครับแล้วก็ เขาปิดที่เท่าไหร่ หกสิบเจ็ดสตางค์ก็คือไปรอลุ้นเบรก
สิบเจ็ด
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ หกสิบเก้า สตางค์นะครับ แล้วก็อี
ค่ะ
เอ็ม เอ เจ็ดสิบสี่ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ
ค่ะ
ขออภัยครับ แต่ว่าเข้าโซน overbought หรือยัง
อยาก
อ่า ยังครับ ขึ้นแท่งนะครับ ขึ้นแท่ง big white
ค่ะ แนวรับ หกสิบสาม สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ครับ งบไม่สวยอ่ะ ตัวต่อไป
เดินไปเลย
มันมีสัญญาณเหรอ
ก็มันขึ้นบิ๊กไว้
อ่า โอเค ตัวที่สองครับ ที อาร์ ซี
ที อาร์ ซี ราคา สี่สิบแปด สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ
ที อาร์ ซี หล่นลงมาต่ำสุดรอบนี้นะ ไม่ใช่ สามสิบหก นะ รอบนี้จะเป็น สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ
อืม
หล่นลงมา สามสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ขึ้นแท่งไปลุ้นเบรกที่จุดนี้ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ
ค่ะ
แต่ว่าเขาติดเครื่องหมายนะครับ ใช่ไหม
ใช่ ติดเครื่องหมาย
ครับ
C แล้วก็ ที หนึ่งค่ะ
ครับไปรอลุ้นเบรกจุดแรกจะอยู่ที่เบรกที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นเบรกที่ตรงนี้ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นค่าฟิโบจะเป็น ห้าสิบแปด นะครับ time frame สิบห้า นาทีก็มี volume เข้าท้ายตลาดทำให้เขาขึ้นไปปิดโดดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดโดดที่ สี่สิบแปด สตางค์ครับสำหรับ ที อาร์ ซี
ที่
บวกเยอะนะวันนี้ถือว่าบวกเยอะเลยอ่าสำหรับส่วนตัว
ใช่ใช่บวกเยอะ ทีอาร์ซี ที อาร์ ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value Reduce ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ที อาร์ ซี มี volume เข้า สิบหก ล้านครับ ขายออก สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็มี เอ ที ซี สองจุดเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นี่
เข้าแล้วเจาะ
จอ overbought แล้วนะครับ จอ overbought นะครับ แล้วก็ปิดที่ สี่สิบแปด สตางค์ก็คือเบรกเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะครับและ
เบรกสองร้อยด้วย
เบรกเบรกสองร้อยด้วยนะครับ สองร้อย จะเป็น สี่สิบสอง สตางค์ก็คือเป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับสำหรับนี้ก็โซนบนก็น่าจะพักมาลงมาพักตัวแถวแถวเส้นสองเส้นแปดสิบเก้าอ่าแล้วก็ลุ้นไปเบรกต่อที่จุดนี้
ใช่ค่ะ เจ็ดเจ็ดสิบเก้า
เดี๋ยวต้องไปดูจุดนี้
ห้าสิบหกไหม
ที่ ที่พอพูดคือ ห้าสิบหก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะครับสำหรับ ที อาร์ ซี ครับ
แนวรับ สี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าสิบสาม สตางค์ค่ะ แล้วก็เหมือน ที อาร์ ซี เหมือนจะมีข่าวว่ามีประชุมผู้ลงทุนและผู้ที่เกี่ยวข้องในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ
อ๋อเขามีข่าวเหมือนจะประชุมออนไลน์ด้วยนะอ่าพอเห็นแวบๆอยู่นะครับสำหรับเพื่อนที่
ค่ะ
ที อาร์ ซี ก็อย่าลืมเข้าร่วมประชุมนะครับ ไปดูในของข่าวของ Set Trade ว่าเขาประชุมอะไรยังไงนะครับ ตัวต่อไป
ค่ะ
ที พี ไอ พี แอล
ที พี ไอ พี แอล ราคา หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ
นี่เข้าส่วน overbought นะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาติดสแกนเราวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
อ้าว ถ้าใครเก็บตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนั้นจะเป็นราคานี้หนึ่งบาทห้าสิบสอง
หนึ่งบาทห้าสิบสองอ่าก็ขึ้นมา
อันนี้ก็ขยับขึ้นมา
ครับมี volume เข้านะครับค่อยๆเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไปรอลุ้นเบรกจุดนี้แหละตรงนี้แท่งนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ด หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นอีกจุดหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ดสตางค์นะครับสำหรับ
ค่ะ
อะไรนะ ทีพีไอพีแอล
ที พีไอพีแอล
นะครับเดี๋ยวไปดู จุดต่ำสุดจุดต่ำสุดดูซะหน่อยจุดต่ำสุดของเขาจะเป็นหนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับ
ค่ะ
ก็แจ้งเพื่อนๆสำหรับที่สาย run trend ราย day รายสัปดาห์นะครับ สิบห้านาทีครับสาย swing trade ขึ้นไปปิด ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดห้าหก แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดห้าห้า volume น้อยลงนะครับ time frame สิบห้านาทีก็ เสี่ยงพักเหมือนกันนะเพราะว่าไปดูงบแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปดู
ค่ะ
ใน มันมี volume เข้ามี banker เข้าด้วยก็เลยจะไปดูใน
เบเกอร์เข้าใช่
eFin ว่ามีเท่าไหร่
ที พี ไอ พีแอล
ทีพี ไอพี
เป็นหุ้นไซด์เวย์
แอล
เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับมี volume ซื้อเข้า สิบเอ็ด ล้านนะครับขายออก ห้าจุดหก ล้านแล้วก็มี เอ ที ซี หกแสน ถ้าดูทรงนี้ก็น่าจะเป็น sideway up เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ น่าสนใจของเขาก็คือเขาปิดที่หนึ่งบาทห้าสิบห้า ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็ เขายืนอยู่ เหนือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ไปยืนจ่อเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น หนึ่งจุดห้าหก นะครับก็คือขึ้นไปแล้วหล่นลงมานะครับ
ค่ะ ใช่
ลุ้นไปต่อเหมือนกันถ้ามี volume เข้านะครับแต่ว่าจุดที่เสี่ยงของเขาก็คือเขาเข้าโซน overbought เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับ
ที พี ไอ พี แอล
ที พี ไอ พี แอล ก็จะมายืนอยู่ตรง ตรงไหนแนว
แนวรับแนวต้านนี่ไง
แนวรับแนวต้านที่เราวางไว้รอบที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือ ราคารอบก่อนหนึ่งห้าสองใช่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าแล้วก็มายืนที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะแนวรับแนวต้านของเราก็จะ
ค่ะ
บุกไปเป็นแนวรับแนวต้านใหม่
แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์
จุดนี้แหละอ่า
ใช่ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับสำหรับ ที พี ไอ พี แอล ตัวต่อไปนะครับ เวฟ
ไม่ใช่ว้าเหว่หรอ
อ่าและเออมีเรื่องโม
<laughs>
เวฟนะครับอ่า
เวฟราคา ยี่สิบ สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ขยับ ขยับมาเรื่อยๆก็คือขึ้นไปที่ ยี่สิบ ยี่สิบ สตางค์ ยี่สิบเอ็ด สตางค์แล้วทนแรงเสียดทานไม่ไหวก็หล่นหล่นลงมานะครับแต่ว่าก็ยังไม่หลุดแนวรับในขณะที่เซ็ตหลุดบ้างนะครับแต่ว่าเขาก็ยังสะสมอยู่นะครับจุดต่ำสุดจะเป็น สิบสี่ สตางค์นะครับตรงนี้ สิบสี่ สตางค์นะครับจุดต่ำสุด สิบสี่ สตางค์แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆรอบนี้สะสมอยู่ตรงจุดนี้ก็คือแถว สิบหก สตางค์กับ สิบเจ็ด สตางค์ตรงนี้นะครับไม่หลุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์ไปรอลุ้นเบรก ยี่สิบเอ็ด สตางค์จุดแรกนะ ถ้าเบรกยี่สิบเอ็ด สตางค์ได้ก็ไปรอลุ้น เดี๋ยวไปดู time frame week นิดนึง ไปรอลุ้นเบรกยี่สิบสาม สตางค์ครับแล้วก็
ค่ะ
ยี่สิบหก สตางค์ตามลำดับครับสำหรับ อันไหนเห็นไหมเวฟเวฟแหม
เวฟเวฟเวฟ
time frame สิบห้า นาทีมี volume ทยอยเข้าเก็บแต่ว่าไม่เยอะนะ ถ้าดูตามทรงตรงนี้นะครับ
ใช่
ถ้าดูตาม banker ตรงนี้จะเห็นว่า volume ทยอยเข้าเก็บเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็น่าสนใจครับสำหรับเวฟว่าจะลุ้นไปต่อไหม แต่ว่าออกทรง sideway มานานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยู่ล่างๆจะเป็นแถว สิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไป ยี่สิบ ก็ออกอะไรประมาณนี้ เล่นอยู่ตรงนี้ประมาณ
อืม
สอง สัปดาห์แล้ว ครับสำหรับเวฟครับ
<laughs> เวฟเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ระดับที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ
เวฟมี volume เข้า สี่สิบสาม ล้านนะครับ ก็ถ้าเป็นหุ้นใหญ่ก็เยอะ แต่นี่เป็นหุ้นเล็กก็เลยดูแบบดูเยอะ แต่ว่าก็ยังเฉยๆอ่ะ
อืม อืม
ครับ แล้วก็ขายออก สิบสี่ ล้านก็มองอย่างนี้ก็คือไม่มีคนขายเท่าไหร่นะครับ เอ ที ซีหนึ่งจุดเก้า
ค่ะ
ล้านครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ไปแล้วครับ เข้าโซน Overbought เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เวฟ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบ ใช่ไหม
ใช่
ครับ ก็ยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย ไปแล้วกับ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับสำหรับเวฟแล้วก็ไปรอลุ้นเบรกที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นอีกทีที่ ยี่สิบสาม สตางค์ครับสำหรับ
ค่ะ
เวฟครับ ตัวต่อไป
ไป
พี ที จี
พี ที จี ราคา สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์บวก สี่สิบ สตางค์ค่ะ
ส่วนตัวพ่อเพราะว่าสวยนะตัวนี้ ครับ ลืมไปดูงบเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่งบเขาก็ดูสวยๆนะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ
ใช่สวยสวยอยู่
เดี๋ยวไปเปิด ไปเปิดดูนิดนึงก็ได้
นี่ก็
อ่า บวกเท่าไหร่
time frame day time frame day ตรงนี้ก็ หล่นลงมาจุดต่ำสุดจะอยู่ตรงนี้ที่ เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นแท่งมาสองวัน
อืม
จุดข้างบนก็น่าจะไปรอเบรกที่ สิบเอ็ด บาท อันนี้ time frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด แล้วก็มี banker banker ไต่ขึ้นเป็น ภูเขา แล้วก็มาปิดกระโดดที่ สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ พี ที จี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value มี value ระดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ถ้าถ้าดูทรงก็จะเป็นทรง rebound ลุ้น rebound นะครับ มันก็จะออกข่าวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นแท่งหนึ่งวันนะครับ ขึ้นแท่งวันนี้แหละ
อืม
บวกเท่าไหร่อ่ะ
บวกสี่สิบเนี่ย
อ่า บวก สี่สิบ สตางค์นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน พี ที จี งบ คิว สอง ไม่สวยนะครับ คิว สอง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าออกข่าวเพื่อที่จะตีกลับหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่า volume เข้า แปด ล้านครับ แปดจุดแปด ล้าน ขายออก สองจุดหก ล้าน แล้วก็ เอ ที ซี หนึ่งจุดแปด ล้านครับ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่าดูทรงเหมือนจะลุ้นสวยต้องไปดู ต้องไปดูนี่อ้าปากแล้วนะ ตรงนี้เอ็ม
อืม
เอ ซี ดี อ้าปากแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ดันขึ้นนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูทรงตรงนี้นิดนึงของเขาก็คือปิดที่ สิบจุดเจ็ดศูนย์ ใช่ไหม
ใช่
เขาไปรอลุ้นเบรกที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ ที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ สิบสองจุดเจ็ดห้า ก็คือยังเป็นหุ้นโซนล่างอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลุ้น rebound ตีกลับเหมือนกันต้องไปดูก๊าซธรรมชาติด้วย เพราะว่าเขาทำ
อืม
ธุรกิจเกี่ยวกับ ก๊าซธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แนวรับ สิบบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ แนวต้าน สิบเอ็ด บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็เขามีค่ะว่า คาดผลดำเนินงานครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรกจากธุรกิจนอนออยล์ แล้วก็
จะขยายสาขาเพิ่มให้ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด สาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากไตรมาสที่สอง ปี หกหก ให้เพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้า สาขา
อืมโอเค
วางเป้าไว้ปีอีก สามสี่ ปีข้างหน้าน่าจะมีกำไร
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูตามสภาวะเศรษฐกิจที่มองว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่
อ่า
ใช่
ตอนนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ ข่าวจาก
เอาน่าจะ rebound แล้วนะ ได้นายกแล้วนี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
ครับ ครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป
เด
King Gen
คิงเจน ราคา หนึ่งบาทหกสตางค์ บวกหกสตางค์ค่ะ
King Gen นี่ดันขึ้นมาจาก หนึ่ง บาทเนาะ
อืมใช่
ขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปดสตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งบาทหกสตางค์ ถ้าส่วนตัวพ่อนะ ตรงนี้ไฮเกนเขาไม่สวยอ่ะ
อืม
ถ้าดูแบบนี้ก็คือ volume น้อยลงนะ
ค่ะ
ก็อาจจะเสี่ยงพักตัวนะครับสำหรับพรุ่งนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังก็ให้ระมัดระวังใครที่ถือ King Gen อยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะลงไปรอแถวแถวหนึ่งบาทสองสตางค์หนึ่งสตางค์สองสตางค์ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเขาไม่น่าจะยอมให้หลุด ไม่น่าจะให้หลุดหนึ่งบาทอ่าประมาณนี้ครับสำหรับ
หนึ่งบาทใช่
King Gen มี warrant ด้วยนะ
มี
warrant ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ time frame สิบห้า นะครับ time frame day ก็ไปรอ แต่นี้เราพูดสลับใช่ไหม
ใช่แล้วพูด
เป็น sideway up ตัดขึ้นไปนะครับ
สลับ
time frame day จุดต่ำสุดจะเป็น ตรงนี้ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด สตางค์นะครับสำหรับรอบนี้นะครับ แล้วก็พยายามรอลุ้นเบรกที่จุดตรงนี้
ค่ะ
หนึ่งบาทแปด สตางค์ตรงนี้นะครับของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ที่เขาขึ้นสูงสุด เจ็ด กรกฎาคม หนึ่งบาทแปด สตางค์แล้วก็พยายามจะไปรอลุ้นเบรกหนึ่งบาทสิบเอ็ด
อืม
ถ้าเบรกหนึ่งบาทสิบเอ็ดได้ก็ไปรอลุ้นเบรกอีกทีเบรกใหญ่นะครับจะอยู่ที่หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ครับสำหรับ
ค่ะ
King Gen ครับ
คิงเจนเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ดูซะหน่อย
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบสองสตางค์ค่ะ
ครับ King Gen volume ซื้อเข้า ยี่สิบเอ็ด ล้านครับ ขายออก สิบสาม ล้านก็น่าจะเป็น sideway up เนาะถ้าดูตาม volume นะครับ อ่า เอ ที ซี หนึ่งจุดสาม ล้าน แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบสองจุดสี่สี่ ก็คือจ่อ overbought แล้วแหละ
อืมใช่
ครับ แล้วก็ King Gen เขาเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น หนึ่งบาทสี่สตางค์นะครับ เบรกขึ้นไปที่
ค่ะ
หนึ่งบาทหกสตางค์ก็ถ้า ถ้าไปต่อได้ก็ไปรอลุ้นแถวแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ หนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์นะครับสำหรับ
ค่ะ
อะไรนะ King Gen นะครับ
คิง เจน
เป็นหุ้นโซนบนของ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วน่าจะน่าจะเจาะ overbought แล้วแหละ
ตัวต่อไปได้เลย
ที่พ่อพูดว่าเสียงพักตัวใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคตัวต่อไปครับ ติดริบบิ้นด้วย น่าจะเป็นสิรินะครับ
<laughs>
ครับ Time Frame Day ของสิริ <coughs> สิริจุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่ง บาท คนน่าจะ โดดมานานแล้วนะครับ น่าจะไม่หลุด หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้แนวรับ Time Frame Day นะครับ ค่าฟิโบอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ แล้วก็ ด้านบนจะเป็น สองบาทสิบ สตางค์ นะครับแต่วันนี้เห็นขยับ
ค่ะ
ดัน สองบาทสี่ สตางค์ไม่พ้นสักทีนะครับ พอไม่พ้นก็เลยลงมาปิดที่
<laughs>
สองบาทสอง สตางค์นะครับ ไปรอลุ้นเบรกสองบาทสิบ สตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะเป็น all time high นะ
ใช่ค่ะ
ครับส่วนตัวพอนะครับ time frame สิบห้า นาทีก็มี volume เข้าท้ายตลาดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับสิรินะครับ สิริกับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ วันนี้
อืมใช่
ครับ อุ้มตลาดครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสี่ สตางค์อันนี้พูดแล้ว ก็เดี๋ยวไปดู Banker Time Frame Day นิดหนึ่งนะครับพูดเลยลูก
สิริราคาสองบาทสองสตางค์บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ครับ
เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนา
ใช้ไปอัพ
<laughs> เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value relative ที่ สองพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทค่ะ
โอ้ my god เลย volume ซื้อเข้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านครับ ขายออก ห้าร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ เอ ที ซี ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน ถือว่าค่อนข้าง peak นะครับ แล้วก็จ่อเข้าโซน overbought แล้วด้วยนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สิริ น่าจะลุ้นยืน สอง บาทเนาะ เพราะว่าเป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะลุ้นยืน สอง บาท ถ้ายืน สอง บาทได้ก็ลุ้นไปเบรกที่ สอง บาทสิบ สตางค์ แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
all time high ครับ ของสิรินะครับ
แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ
ครับ มี
นี่
เครื่องหมายเนี่ยเขามีเครื่องหมายอยู่
เขามีเครื่องหมายเอ็กซ์ดี
เอ็กซ์ดีอ่า วันที่เท่าไหร่
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
พ่อดูแวบๆว่ากี่สตางค์ไม่มั่นใจ ลูกได้ดูไหม
ไม่ได้เจอ
อ่า ก็ฝากเพื่อนที่จะ ปันผลของสิริเนาะไปดูจำไม่ได้ว่าหกสตางค์หรือแปดสตางค์ประมาณ
ค่ะ อืม ประมาณนั้นแหละ
มันมันไปสับสนกับ เอส ซี ไง
อ๋อ เอส ซี
ที่บอกว่าหกสตางค์ที่บอกจะปันผลหกสตางค์ที่พ่อจำไม่ผิด
ตัวนี้ก็จะสแกนแล้ว เอส ซี อ่ะ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเลย
ไอ ที ดี
ไอ ที ดี ราคา หนึ่งบาทสี่สิบหกสตางค์บวกสี่สตางค์ค่ะ
ไอ ที ดี จุดต่ำสุดรอบนี้จะเป็นหนึ่งบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับจุดต่ำสุดนะแล้วก็ด้านบนจะเป็นกรอบบนจะเป็นหนึ่งบาทสี่สิบแปดครับถ้าเบรกหนึ่งบาทสี่สิบแปดได้ก็ไปรอลุ้นเบรกที่จุดนี้
ค่ะ
หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ตรงนี้นะครับหนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เราวัดตามค่าฟิโบเลยให้โปรแกรมทำงานนะครับเขาเบรกจุดเดิมไปแล้วจุดนี้นะครับหนึ่งบาทสี่สิบห้าขึ้นไปที่หนึ่งบาทสี่สิบแปดแล้วก็ลงมาปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบหก volume เข้าถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับ ไอ ที ดี นะครับน่าจะมีข่าวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอะไรหรือเปล่าเขาก่อสร้างอะไรไหมไปรอลุ้นเบรกที่หนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ครับตรงนี้จุดสูงสุดนะ
อืม ค่ะ
Time Frame สิบห้านาที ปิดไม่สวยอ่ะเพราะขึ้นไปหนึ่งบาทสี่สิบแปดแล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุด
สี่หก
สี่หก ก็เลยกลายเป็นทางลงเขาเพราะว่าวอลลุ่มจุดนี้น้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับ
ไอ ที ดี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ระดับที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ
ไอ ที ดี volume เข้า สิบสาม ล้านครับ ขายออก ห้าจุดแปด ล้าน แล้วก็ เอ ที ซี เก้าแสน จ่อเข้าโซน overbought นะครับ อาร์ เอส ไอ นะ
ค่ะ
แล้วก็ ปิดที่ หนึ่งจุดสี่หก ก็คือ เบรกเส้น
เบ
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้ว แล้วก็ไปรอลุ้น break อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ครับสำหรับ
ค่ะ
อะไรนะ ไอที
ไอ ทีดี
ดี ครับ ตัวต่อไปนะครับ Beauty
บิวตี้ ราคา ห้าสิบสี่ สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ
นี่ตัวนี้แวบๆเหมือนจะติดสแกนนะ
ติดสแกนวันที่ สิบหก สิงหาคม
เอาเพิ่งมาขยับวันนี้
ความจริงเขาก็ขยับมาเรื่อยๆนั่นแหละ
เหรอ
ใช่
ขยับเดี๋ยวพอดูก่อนขยับกี่วันขยายกว้างๆนิดนึงนะครับพอดูภาพกว้างตะกี้ ขยับมาสี่วันนะครับวันละจุดนะถ้าดูตรงนี้นะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วอลลุ่มทยอยเข้าด้วยแต่ว่าไม่มี banker นะครับสังเกตตรงนี้นะครับน่าจะไปรอลุ้น volume เข้าแล้วก็ไปรอลุ้นเบรกจุดนี้ไส้นี้นะครับไส้นี้วันที่สามกรกฎาคมนะครับจุดนี้จะเป็นหกสิบสตางค์ครับถ้าเบรกได้ก็
อืม
น่าจะลุ้น rebound นะครับก็จะมีคนสนใจนะครับสำหรับ
ค่ะ
Beauty นะครับ Time Frame สิบห้า นาทีก็ไม่มีอะไรพยายามจะยืน sideway up อยู่ที่แถวแถวห้าสิบสตางค์นี่แหละเพราะว่าขึ้นแท่งมาขึ้นมานะครับตรงนี้
อืม ค่ะ บิวตี้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ตัวนี้พ่อต้องดูไหมเนี่ย
ดู แนวรับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบ สตางค์ค่ะ
Beauty Volume เข้า ยี่สิบเก้า ล้านถือว่าไม่เยอะนะ เพราะเป็นหุ้นสตังค์นะครับ แล้วก็ขายออก
ค่ะ
สิบห้า ล้านก็จะเป็น sideway up นะครับ เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะครับ ค่อยๆขยับ ต้องไปดูงบอีกทีว่าเท่าไหร่
ใช่
เอ ที ซี หนึ่งล้านแปด แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ เขาปิดที่ ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ แล้วก็ เป็นหุ้นโซนล่างอยู่นะครับ เบรก อี เอ็ม เอ สิบห้า ไปแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ สิบห้า จะเป็น ห้าสิบเอ็ด แต่ว่างบ ต้องต้องให้มันเด้งอีกที เนี่ยมันถึงจะมา งบไปดูงบนี่นี่
อืม
งบ คิว สอง เขาสวยนะ อ่าเขาสวยนะครับ คิว หนึ่ง ไม่สวยแต่ คิว สอง สวยนะครับอ่าก็เลยก็เลยน่าสนใจนะครับสำหรับอะไรนะ
อืมโอเค บิวตี้
Beauty เบลอไปแล้ววันนี้ทำงานเยอะมาก
พอต่อไปจบแล้ว
จบแล้วนะตัวต่อไป ตัวนี้หุ้นมีสัญญาณแล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับสำหรับ ซี พี ดับเบิลยู
ซี พี ดับเบิลยู ราคา สองบาทเก้าสิบหกสตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
เพราะว่ามีสัญญาณทุกตัว หุ้น iPhone คอมเซเว่น
อือฮึ
Synnex คอมอะไรอีกตัวนึงนะ
เอส พี วี ไอ
อ่า เอส พี ไอ J มาตรงนี้มีสัญญาณทุกตัว เราตัวเล็กมาก่อนนะครับ น่าจะเป็นผลเกี่ยวกับการเปิดตัว iPhone เท่าไหร่
ไอโฟน สิบห้า
สิบห้า อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ตรงนี้นะครับ สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ขยับยกโลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าค่อนข้างซิ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อนวันไหนซิ่งไม่ทันก็ไม่แนะนำ วอลลุ่มก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันทยอยเข้าเก็บนะ
เบา
ถ้าเปรียบเทียบปริมาณนะ จะเห็นว่าเขียวมากกว่าแดง
ค่ะ
โดยเฉพาะแท่งนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่พ่อไม่ค่อยสนใจนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทสี่ สตางค์นะครับ สามบาทสี่ สตางค์ แล้วก็ลดลงมาปิดที่ สองบาทเก้าสิบหก น่าจะไปรอลุ้นเบรก สามบาทให้ได้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นอีกทีที่ไส้นี้ไส้ใหญ่นะครับ
สามบาทสามสิบ
สามบาทสามสิบสตางค์นะครับ สำหรับ ซี พี ดับเบิลยู ครับ time frame สิบห้า นาที มี volume เข้าขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทสี่ สตางค์ แล้วก็ volume น้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะไปรอรุ่นลูกพี่ใหญ่ คอมเซเว่น อะไรพวกนี้ซินเน็กนะ
มันซินเน็กซินเน็กติดสแกนบ่ายนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า โอเคครับ
ซี พี ดับเบิลยู เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ อะไรนะ ซี พี ดับเบิลยู
มีหน้าล่ะมันถึงน่าสนใจมันมีข่าวด้วยใช่ไหมอ่าครับ
ใช่ ซี พี ดับเบิลยู มีข่าวว่าส่งซิกผลงานครึ่งปีหลังโตแรงกว่าครึ่งปีแรก เตรียมเปิดตัวเชื่อเตรียมเปิดตัวสินค้าใหม่ เชื่อดันรายได้ปีนี้โตอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผน แล้วก็ดันอัตรากำไรขั้นต้นพุ่งแตะ สิบสามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
อ่า คิว สอง เขาไม่สวยเพราะว่าเขาไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ส่วนใหญ่เขาจะออกตอน
ไปไป
กันยายนอ่า
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
ต่อไปเป็นตัวสุดท้าย
หมดหรือยัง ตัวสุดท้ายครับหุ้น
วอลเลน
วอลเลนติดสแกนหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าวันนี้บวกเยอะนะหกสตางค์นะครับ
อืม
น่าจะไปรอลุ้นเบรก
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทแต่ว่าเอาปลอดภัยก็คือแถวแถวเก้าสิบเก้าสตางค์ต้องออกแหละนะครับสำหรับ
ใช่ใช่
เอส เอ็ม ที Warrant สามนะครับฝากไปดูดูหุ้นสามัญเขาด้วย Time Frame Day จะเป็นลงมาต่ำสุดที่เจ็ดสิบสี่สตางค์เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะจริงๆมันมีไส้นี้ด้วยเนี่ยเจ็ดสิบสี่สตางค์นะครับ
น่าจะลง โอเค
ครับตามค่าพี่โบจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นะครับตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่
เจ็ดสิบสี่ หนึ่งบาทสี่
หนึ่งบาทห้าสตางค์ครับหนึ่งบาทห้าสตางค์
ห้า ค่ะ
ถ้ากรอบบนก็ชี้เล่นได้นะก็จะเป็นแถวแถวหนึ่งบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับกรอบล่างจะเป็นกรอบล่างจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นี่แหละ
เก้าสิบเก้า โอเค
ครับเนี่ยกรอบบนกรอบล่างอยู่ที่นี้ครับเดี๋ยวหุ้นค่อนข้างซิ่งเหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม ที Warrant สามมีสัญญาณ
มี
ครับ
สิบห้าพูดหรือยัง
Time Frame สิบห้านาทีไม่มีอะไรปิดไม่สวยด้วยขึ้นไปสูงสุดที่เก้าสิบเก้าสตางค์แล้วก็ลงมาหล่นลงมานะครับตอนนี้ก็น่าจะรอลุ้นหุ้นสามัญเขาดันตัวแล้วก็
ไม่มีอะไร
warrant ก็จะตามนะครับก็คือไปด้วยกัน
ค่ะ เอส เอ็ม ที Warrant สาม มี Value ระดับอยู่ที่ แปด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ แปดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน เก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะแล้วก็เขาจะหมดอายุการเทรดวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองสี่ ค่ะ แล้วก็มีหุ้นที่ติดสแกนเราแต่ไม่ได้ลงก็คือ บี อี ซี แล้วก็ บี เอ เอ็ม เพราะว่าเขาติดสแกนเราไปแล้วใช่ค่ะ
ก็คือติดสแกนแล้วเมื่อวาน ใครถือรันได้ก็ก็ถือต่อจริงๆเราแนะนำในห้องสมาชิกเราด้วยว่าให้ลุ้นถือต่อนะครับสำหรับ
อืม ค่ะ
บี อี ซี กับ บี เอ เอ็ม ครับ
แล้วก็มีข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ อี พี จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท แบรนด์ สิบเก้า ล้านบาท แล้วก็
บี แอลเอ เอ็น
D
ดี
ใช่ แล้วก็ เอส เค อาร์ ห้า ล้านบาทค่ะ
เอสเค อาร์
ตัวนี้ไม่คุ้นเหมือนกัน แต่เห็นมี Big Lot
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเราก็ไม่สนใจกันโอเคไม่มีข่าวแล้วเนาะ
ไม่มีค่ะ
วันสิ่งนี้ไทยโชคดีวันรับนายกใหม่วันพุธครับสวัสดีครับ
พุธ สวัสดีค่ะ
ครับ